สวัสดีค่ะ FC วันนี้เรามาตามเลขของแม่ตานีมาถึงแล้วนะคะ ชาวบ้านเริ่มมาขอแล้ว ก็ถือว่าวันนี้ฟ้าเปิดนะคะ รู้สึกว่าไม่ค่อยมีเมฆเท่าไหร่นะ อาจจะได้เห็นกบกินเดือนคืนนี้จันทรุปราคา เขากำลังทำพิธีอยู่นะคะงวดที่แล้วนะคะเจ๊บีก็เป็นคนที่ไปขอมะพร้าวงวงช้างได้ 813 1331 ได้ข่าวว่าตรงนี้มีแม่ตานีนะคะ กล้วยตานีที่แอดได้ลงให้ FC ได้ดูนะคะ ที่ว่าโคชาติตัดต้นทิ้งแล้วออกเครือนะคะ ออกหน่อมาใหม่แล้วก็มีลูกออกเครือมานะคะ ตอนนี้ชาวบ้านมาขอแล้ว เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูกันนะคะ
เขา
ทำพิธีขอ
บอกกันไว้เท่าไหร่
ขันห้าขันแปดนะคะ
โอ้ยมางามเป็นเลข18แม่บัดนี้
อ้าว
เห็นแล้ว
เห็นแล้ว
นี่เลข8นี่เลข1มาเมืองดูกันว่าบ่แม่นน่ะ รับมาเมืองมันคือบอกเขาไว้แต่
18ก็18
นี่เลข1นี่เลข8แม่
ใครมาหา
แม่เมืองแม่แม่มาเมือง
นั่นแหละแม่อยากจะให้ตั้งนาน
นี่เลข1นี่เลข8
เลข1เลข8
ฮะ
เลข1เลข8ตรงนั้นแหละ
1เลข8นี่มีตั้งๆอีกเป็นศูนย์บัดเนี่ย
เออ
เห็น1กับ8
ไม่เห็นง่ายเถอะเนาะ
สาธุสาธุ
โอ้ยแม่ตานีตั้งใจให้จริง
เห็นง่ายให้เนาะ
สาธุขอให้ปังๆเลย
เพิ่นคือให้เฮาง่ายเถอะ
สามตัวรางวัลที่หนึ่ง
หลานจะได้ทำบุญทำ
เอาทางไหนออก
บุญ
ทางนี้ออกบ่
ใกล้เพราะว่าใกล้ศาสตร์ใหญ่แล้ว
ทางแดงๆออก
12
ทางแดงออก
ศาสตร์ใหญ่
เห็น18เหรอ มาแล้ว18
นี่เลข1นี่เลข8
เลข8
ยังไงจะชัดเนี่ย มองยังไงเนาะ
นี่มาเมืองตั้งผียังชัดค่ะ
FC บอกเห็นไหมเห็น
เห็นแล้วตรงนี้
18ตรงนี้เหรอ
18ตรงไฟสองนั่นแหละ
แต่ได้แล้วได้ตัวนี้เนาะเดี๋ยวรอจุดธูปนะคะ ตัวไหน
เดี๋ยวเราลุ้นเลขธูปอันนี้ อันนี้เห็นแล้ว
ตอนนี้ก็นะคะ
อันต้นกล้วยก็มาเป็นตาฮักแต่ของไม่เย็นของไม่ยุดกับซื้อกัน
มีสองหวี บางคนเขาว่า2หวีรวมกันก็เป็น12 ลูกเนาะ
ต้นมันสูงนะ
แต่เจบีเห็น18นะคะ
ตัดออก
เหมือนกันกับของไม่ยุดเลย
แกตัดทำรั้ว
1881 มาแล้วนะคะ จุดธูปจะได้อะไร
มาใหม่นะกี่ใบน่ะมันมาออก
เขาก็อยากอยู่เนาะเขาก็อยาก
ไปอ่าน
ให้โชคเลย
ให้ไหมเลยค่ะ
180
ดูให้หน่อยนะตรงจะล้ม
ปักได้สวยนะ
18ครับเนาะ
ฮะ
ปักได้สวยมาก
แม่จับอาคาโอจีฟองเยียมันเยียมันล้มนะเออจับโย
ตอนนี้ยุงก็กัดนะ
นี่เลข1เห็นชัดขึ้นอย่างนี้เลข8จะมาชัดไหนเถอะ
18
เลข1เลข8เนาะ
นี่
เลข8ตรงนั้นเลข1ตรงนั้นเลข0ตรงนั้น
18แล้วเห็น3ตัวไหมคะ
จับเลยจับ
3ตัวตั้งๆกับเลข0น่ะนั่นมันแดงๆตัวแดงๆเลยนี่นี่
18
แม่น
180
180
180เห็นชัดเลย
180
วิดีโอให้
นี่มาทางนี้มาเนี่ยถ่ายให้
กดวิดีโอด้วย ดูเลข 180
มาทางนี้ มาทางนี้จ้ะ
ให้สามตัวแล้วให้สองตัวด้วยเด้อแม่ตานี
ไม่มีมดกัดตัวเล็ก ไม่ต้องกลัวมัน
เดี๋ยวรอจุดธูปนะคะ ตัวไหน
ไม่ต้องกลัวละมด
มันจะตรงกับที่เจ๊บีเขาเห็นไหมคะ 18
เลยได้สามตัวหัวหมูเด้อ
ได้สามตัวก็หัวหมูเลย
นะคะ เลขธูปนะคะ 048 ที่เราจุดธูปกันนะคะ ขอแม่ตานีวันนี้ และเลขที่เจ๊บีเขาเห็นนะคะ 180 เรามาขอคืนวันพระกันนะคะ เป็นวันพระใหญ่ด้วย ก็ถือว่าวันนี้ 180 480 มีเลขที่เหมือนกันก็คือ 80 แม่ตานีให้แล้วนะคะ จุดธูปขอวันนี้ เรามาขอวันพระใหญ่คืนวันจันทรุปราคาด้วย อย่าลืมนะคะ 5 ทุ่มคืนนี้เป็นต้นไปค่ะ ขอบคุณนะคะที่ติดตามคนมีฝัน วันนี้แอดติดตามให้แล้วนะคะ